ครับพี่น้องครับตอนนี้เรารอเขาจะเปิดประตูอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวจะมีกุ้งออกมาอีกเยอะนะฮะตอนนี้เขาจับไปหลายรอบแล้วนะครับกำลังรอรถที่เอากุ้งที่จับได้เนี่ยไปส่งคัดแยกขึ้นรถสิบล้อที่เป็นรถห้องเย็น และผมรอที่จะให้เขาเปิดประตูนะครับอีกรอบหนึ่งเพื่อจะถ่ายตอนที่กุ้งมันมาไหลมากับน้ำมาออกทางประตูเดี๋ยวดูด้วยกันครับ ครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับวันนี้ได้มาเห็นนะฮะ การเปิดประตูบ่อกุ้งแล้วก็จับกุ้งนะครับด้วยกรรมวิธีที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนสำหรับผมนะฮะหรือพี่น้องบางท่านอาจจะเคยเห็นมาก่อนนะครับ ที่นี่ก็เป็นฟาร์มเลี้ยงกุ้งขาวนะครับอยู่ระหว่างภูเขาล้อมรอบบรรยากาศดีมากนะฮะ เราได้ขออนุญาตเจ้าของฟาร์มเรียบร้อยนะครับในการที่ถ่ายทำรายการเพื่อโปรโมท ฟาร์มให้เขาด้วยนะครับและเดี๋ยวมื้อเที่ยงเนี่ยเขาจะมีทำอาหารเลี้ยงให้กับทีมงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจพี่น้องครับสำหรับงานรับใช้ผมนะในส่วนของทางภาคใต้นะครับที่เราจะเข้าไปสัมผัสวิถีของชุมชนต่างๆนะครับไม่ว่าเขาจะทำอะไรนะครับจะเข้าไปถ่ายทำนะครับเข้าไปสื่อนะสิ่งที่เขาทำอยู่ให้สังคมโลกภายนอกได้เห็นว่าทางภาคใต้หรือทางจังหวัดแต่ละจังหวัดนั้นมีของดีอะไรบ้างครับ ครับพี่น้องครับ เรามาวันนี้เพราะว่าสมาชิกของคริสตจักรอ่าวลึกร่มเย็นนะครับชื่อคุณสุเทพนะครับก็เป็นพ่อค้าในการประมูลนะครับแล้วก็มาประมูลที่ฟาร์มกุ้งแห่งนี้ และก็ชนะเลิศในการประมูลนะครับเราเลยมาถ่ายทำรายการต่างๆเดี๋ยวไปฟังเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับเกี่ยวข้องกับกุ้งขาวเขาเรียกว่ากุ้งขาวนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับผมสุเทพวัฒนสิทธิ์เป็นสมาชิกของคริสตจักร อ่าวลึก นะครับแล้วก็วันนี้ได้มีการ ซื้อขายประมูลกุ้งกันที่ฟาร์ม วชิระฟาร์มที่บ้านอ่าวลึก นะครับก็วันนี้ก็ได้มีการ จับ ที่บ่อแล้วก็พาคุณนานมาคัดไซส์ เราก็เอาขึ้นรถห้องเย็นไปส่งที่ ห้องเย็นทางมหาชัยขณะนี้ก็ได้มีพี่น้องมาร่วมทำงานกันทั้งหมดก็ประมาณยี่สิบกว่าคนใน ซึ่งหนึ่งในผมเป็น สมาชิกของคริสตจักรและก็เป็นพ่อค้าทำธุรกิจเกี่ยวกับการซื้อขายกุ้งในวันนี้ แล้วก็ที่ได้เห็นอยู่ในขณะนี้เราได้เอากุ้งมาคัดไซส์บนแผงเพื่อแยกขนาดแล้วก็ ดองใส่รถสิบล้อไปส่ง ที่ห้องเย็นมหาชัย แล้วก็ได้ร่วมงานกันทำ ผมในฐานะสมาชิกของคริสตจักรร่มเย็นอ่าวลึกและก็มีอาจารย์ฟูอาจารย์มุนศรีพี่นรินทร์ก็ในเครืออาจารย์ทั้งหมดมาเที่ยวมาชมงานกันในวันนี้ ครับผมมีความยินดีและรู้สึก ที่ว่าได้เป็นสมาชิกของคริสตจักรและก็ได้มาทำอาชีพเป็นพ่อค้า นะครับอย่างน้อยเราก็หนึ่งในสมาชิก ที่ได้ ทำงานเรื่องกุ้งได้เป็นพ่อค้าซื้อขาย ผมรับซื้อทั่ว ใครมีกุ้งก็ติดต่อผมมาได้ นะครับนะครับขอบคุณครับ <laughs>